หลวงพ่อโสธรมีพระบริวารแวดล้อมอยู่ทั้งหมด 16 องค์ หนึ่งในพระบริวารของหลวงพ่อโสธรคือหลวงพ่อเกศรซึ่งเป็นพระหมอ ในสมัยรัชกาลที่ 5 เสด็จมาที่นี่ พระองค์ยังทรงมีพระดำรัสไว้ว่า พระหมอดีอยู่ตรงกลาง ซึ่งพระหมอดีที่นี่คนก็ยังบูชาสักการะมาโดยตลอด เวลาใครป่วยไข้ไม่สบาย ก็จะมาอธิษฐานขอบารมีหลวงพ่อเกศรองค์นี้ด้วย หลวงพ่อโสธรเป็นที่เคารพนับถือของชาวฉะเชิงเทราเป็นอย่างยิ่ง และก็ไม่ใช่เฉพาะชาวฉะเชิงเทราแต่ชาวไทยทั่วทั้งประเทศก็ล้วนให้ความเลื่อมใสศรัทธา ถ้าเซียนพระเชื่อว่าหลวงพ่อเป็นพระนิรันตราย คือพระแห่งความแคล้วคลาดปลอดภัย ถ้าพ่อค้าแม่ขายเชื่อว่าหลวงพ่อเป็นพระมหาลาภที่ทำให้ค้าขายดี ค้าขายร่ำรวย ถ้าคนป่วยไข้ไม่สบายก็เชื่อว่าหลวงพ่อเป็นพระ